ใครว่าศาสนาเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผล เป็นเรื่องของความงมงาย ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเป็นเรื่องของความงมงาย อันนี้ไม่เรียกว่าศาสนา เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาเนี่ยสอนเราให้รู้ว่า สิ่งใดๆก็ตามมันเกิดมาจากเหตุ มีเหตุมันถึงมีผล สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น สิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน เมื่อสิ่งนี้ดับลง สิ่งนี้ก็ดับลงเหมือนกัน นี่คือหลักการของเหตุผลชัดๆเลยล่ะค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีการใช้อารมณ์ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลเนี่ยเรามักจะได้ยินได้ฟังได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เราใช้อารมณ์ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผล เพราะมันมีเรื่องของความลำเอียงเข้ามาด้วย อคติหรือว่าลำเอียงเนี่ยเกิดมาจากความรักก็ได้ โอ้รักมากอะไรก็ดีไปหมด หรือเกิดมาจากความชัง ชังกันก็เหมือนกัน มันก็ดูแย่ไปหมดทุกเรื่อง กลัวหรือเกรงใจก็ทำให้เราเกิดอคติหรือว่าลำเอียงได้เช่นกัน และที่สุดก็คือความไม่รู้ มันก็ทำให้เราเกิดอคติแล้วก็ลำเอียงได้ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่บางทีเราต้องกลับมาเตือนตัวเองว่า เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหน และกำลังใช้อารมณ์เหนือเหตุผลหรือเปล่า เรากำลังหลุดออกจากความเป็นจริง ในสภาพที่มันเกิดขึ้นจริง โดยใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินใจหรือเปล่า อันนี้ต้องชวนใคร่ครวญกันค่ะ